สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาทำของขวัญวันวาเลนไทน์ให้มาม่านะคะ มันไม่ใช่ของขวัญนะคะ แต่มันเป็นของกิน หนูนะคะ ดูมาจากช่องไทยคลิกนั่นเองนะคะ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
กลัวไหมคะไม่กลัว
ไม่กลัว ตอนเด็กๆทอดถั่ว <laughs> เลยไม่กลัว หนึ่งชิ้น เสร็จแล้วนะคะเมนูแรก ชื่อว่าเมนูไส้กรอกแห่งความรัก นี่ น่ากินน่ากิน
อืม กดไว้
วันที่สองมา ไข่ขาวเยอะอะ
เรามันเยอะ
โอ้ไข่แดง
กดต้องกดต้องกด
ชึง อุ้ยไอขึ้นเลยไอขึ้นเลยอะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะทำการตักนะคะ ตึง กับ
กดได้เปล่า
สวยมาก อู้ย
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
อันนี้สวยมาก เอ๊ ปิงเสร็จแล้วนะคะ
สวยไหม
เอาออกมาเลย ว้าวแล้วก็
ปึ๊บกด
กด อู้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปให้มาม่า เราไปเซอร์ไพรส์มาม่ากันดีกว่า ดูซิมาม่าจะดีใจหรือเปล่า ไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าห้องนะคะ ตอนนี้เราต้องเงียบๆนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะรู้ตัวก่อน ไปไปกัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ นี่มาม่าหนูทำมาให้
ระหว่างอะไรเนี่ย
ไส้กรอกแห่งความรัก ที่หนูไม่ให้มาม่าแล้วมากินอะไรที่
โอ้ย
ปิดทีวีก่อนเร็ว
เตียงหนู
ตรงเนี้ยแหละ
มาม่าก็รู้นี่ว่าลูกรักมาม่าแค่ไหนดูสิ
สวยสวย
ให้นาหน้าเลย
อุ้ยน่ารักเชียร์เนี้ย
มาดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ หายไปนาน
นี่
ไส้กรอกเป็นหัวใจ
ไหนชิมชิม
อร่อยเปล่า อ้วนให้หมากินก่อน
ก็ข้างล่างบอกแล้วนะคะ เราไม่ได้ให้ใครอื่นเรากินเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะมาม่า
อร่อยอร่อยกว่าที่ร้านอีกนะเนี่ย
พูดอย่างนี้หนูก็เขินแย่สิคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ดีใจไหมลูกทำให้
น่ารัก ขอบคุณนะคะ
ลูกไม่สนใจเลยค่ะลูกกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ใครบอกแล้วไงเรื่องเกินสำคัญที่สุดในโลก
วันวาเลนไทน์เนี่ยแสดงความรักต่อกันเราก็ทำอาหารแค่เนี้ย
ก็สามารถมีความสุขได้แล้
ก็เอา ความสุขแล้วนะคะ
ว
แล้วก็แถมเราเองก็ได้กินอีกด้วย
หัวแค่นี้เหรอน้องนี่ ซาลาเฮโยมามะซาลาเฮโยเอ้ยพี่ร้องเร็วซาลาเฮ
เยอะ อันนี้แม่ทำ เฮโย
โย อ้าว เป็นอะไรเนี่ย
บอกว่าแค่เนี่ยเห็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็ happy วันวาเลนไทน์ค่ะ
Happy วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์ จุบ
วาเลนไทน์
เมื่อกี้
อ้าวโห
จุบตาค่ะ
ย บ๊ายบาย
บายกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนนนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายกัน
ย กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ของหนูและน้องนนนี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเตรียมนาน่าบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บาย
Oh, my love, for the first time in my life, my eyes are wide open.